หลังจากที่เราลองนะ ลองแบต 48 โวลต์แบตเดิมๆกับล้อเดิมนะ 500 วัตต์นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนแต่กล่องตัวนี้นะครับ G72130 นะครับ ผลที่ได้จากความรู้สึกผมขี่นะ ก็แค่ออกตัวแรงขึ้นนะครับ ตีนปลายก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ มันอยู่ที่สภาพผิวถนนด้วยนะครับ ที่ผมขี่นะครับ ก็รู้สึกว่าอาจจะมีความเร็วที่เพิ่มมาในใจนะ คิดว่ามา 10% นะครับ แล้วก็กำลัง นะครับ อาจจะเพิ่มสัก 20% ได้นะครับ ผมก็เลยตัดเลยนะครับ จะหนีไปใช้พึ่งกล่องจูนแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือไปใช้ตัว Votol นะครับ ซึ่งมันมี 2 ตัวเลือกให้ผมเลือก ตอนนี้ก็มี 30 กับ 50 แต่ซึ่ง 30 เนี่ย ผมว่ายังไม่ลองดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะไปหลายคลิป ผมก็เลยลองตัว 50 นะ ผมคิดว่า 50 เนี่ยมันจะ กำลังนะครับ พอแน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้น นะครับ เพราะว่ามันสามารถโอเวอร์รอบได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม torque ได้ เพิ่มกำลังได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าการใช้กล่องประเภทนี้เนี่ย มันจะมีข้อเสียคือระยะทางมันสั้นลงนะครับ เพราะว่ามันจะกินไฟมากขึ้นนะครับ ถึงแม้เราจะจูนให้มัน มา support กับตัวล้อแล้วก็จริงนะครับ มันจะเพราะยังไงก็ตามกำลังวัตต์ที่มันสามารถจ่ายให้ล้อมันสูงขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกล่องเดิมหรือกล่องตัวนี้นะครับ มันจะประหยัดไฟฝ่านะครับ แต่ว่าในเรื่องของรถ มันก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้เรายังอยู่ในโหมดนะครับแบตเตอรี่เดิมสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อยากจะใช้แบตเตอรี่เดิมในการ modify รถให้วิ่งขึ้น คือเราไม่อยากหาแบตเตอรี่ คือแบตเตอรี่ย่อมยอมรับว่าบางคนหาแบตเตอรี่เพิ่ม ให้รุ่นเดียวกันเหมือนกันมันค่อนข้างจะหายากใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งอาจจะต้องมีการ ยกแบตเตอรี่ใหม่ทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมหรือว่ายกแบตเตอรี่ 12 โวลต์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะให้ได้ผลดีที่สุดนะ พูดถึงจะได้ผลดีที่สุด คือผมน่ะเน้นหนักไปทางเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมมากเกินไปในส่วนของการ modify นะ แต่ในเรื่องของแบตเดิมเนี่ย ผมไม่ค่อยเน้น เพราะว่าแบตเดิมบางทีส่วนตัวผมเล่นเร็วนะความเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับแบตเตอรี่เดิมให้บ้าง เพราะว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยทักผมมาว่าพี่ทำแบตเตอรี่เดิมให้หน่อยนะครับ เพราะว่า ผมหาแบตเตอรี่ยากแบตเตอรี่ทุกคนจะพูดเลยว่าแบตเตอรี่ตอนนี้หาค่อนข้างยากราคาแพง อยากจะทำแบตเดิมให้วิ่ง ก็ยังอยู่ในโจทย์แบตเดิมอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหน แต่ว่าผมจะทำแบตเดิมล้อเดิมขึ้นมาก่อนนะฮะได้ peak ความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้ให้ดูนะฮะส่วนเรื่องของ แบตเตอรี่เดิมนะครับ ถ้าเกิดมันสุดแล้วจริงๆ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนล้อในกำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะทำเป็นคลิปต่อไป แต่คลิปนี้คือยังไงแน่ๆ ก็คือจะต้องใส่กล่องตัวนี้ก่อน ส่วนเรื่องการจูนกล่องนะก็ยังปล่อยให้อยู่แน่นอน แต่รอนิดนึงนะครับ ที่ยังไม่ได้ปล่อยมาก เพราะว่าผมยังรอเรื่องคิวเรื่องกล่องอีกหลายๆตัวที่เขา เอามาลองให้ผมลอง ถ้าผมลองแล้วตัวไหนดี ตัวไหนใช้งานง่ายคิดว่าจูนง่าย ผมจะปล่อยคลิปตัวนั้นออกไปให้ทีละรุ่นนะครับ มันมีหลายรุ่นมากเลยที่จูนได้นะครับไปเดี๋ยวไปลองของตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อนนะครับ ครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำตัวอย่างต่อสายไว้ให้นะครับ ดูนะฮะ ก็สีเหลืองนะครับของตัวสายมอเตอร์นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สี เขียวนะครับ เป็นสายสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินอยู่เหมือนเดิมนะครับ แดงขั้วบวกนะครับ แล้วก็ดำขั้วลบของไฟ 48 โวลต์นะครับ ส่วนตัวสาย Hall sensor นะครับ ให้เรากลับสายตามสีผมด้วยนะฮะ เห็นไหม กลับสายตามสีผมด้วย นะครับ คือน้ำเงินเหลืองเขียวนะครับ จะได้ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนสายต่อไปก็เป็น ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้มันสาย เลี้ยงระบบรถนะครับ อันนี้จะเป็นสายตัวมือเร่งนะครับ สายมือเร่งนะครับ ต่อเข้าแทนที่เดิมของกล่องตัวที่แล้วได้เลยนะครับ ส่วนสายตัวเกียร์นะครับ จะไม่เหมือนของตัว โวทอยนะครับ ตัว EM กับโวทอยนี่แจ็คจะคนละตัวนี่ผมทำอะแดปเตอร์เสียบใส่ไปก่อนนะครับ ส่วนเกียร์มันจะสลับกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าเราไม่ได้สลับไม่เป็นไรนะครับ สายสวิตช์ผมทำเป็น connector เสียบลองก่อนนะครับ ก็เป็นสายสีแดงของรถยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนสายโวทอยก็เป็นแจ็คตัวนี้ นะครับ สายที่ไม่ได้ใช้ตอนนี้ก็จะมีสายเบรกนะครับ เบรก high ใช้ไฟ 12 โวลต์เลี้ยง ซึ่งตัวนี้มันไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อีก 2-3 สายนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้ มีสายถอยหลังนะ จำสีไม่ได้นะ สายถอยหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย boost นะครับ และอีกสายหนึ่งอะไรจำไม่ได้ หลายสายไม่ได้ต่อใช้งานนะ ส่วนสายต่อคอมพิวเตอร์เราก็ต่อคอมพิวเตอร์ ไว้แล้วนะครับ ก็มี USB ต่อนะ สายกันขโมยต่อได้ปกติ แต่ผมไม่ได้ต่อ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนลองแค่ตรงนี้นะครับ เลยไม่ได้ต่อสายกันขโมยซะก่อนนะครับ ก็ยังใช้แบตเดิมนะครับ ตัวเดิม 48 โวลต์นะ แบตมันล็อกเบาะล็อกอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกของการใช้กล่องโวทอยเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดใครได้ใช้มันต้องเปิดโปรแกรมมานะครับ ซึ่งอันนี้ ผมอันนี้ให้ดูก่อน ก็เปิดโปรแกรมมาก็จะเจอหน้า นี้นะครับ แล้วก็ เลือกหานิดนึง ผมอยู่ที่คอม4นะครับ แล้วก็ Open มัน แต่อันนี้ผมจะไม่ได้สอนซะก่อนนะ คือคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดมานะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ 48 โวลต์แล้ว นะครับ ซึ่งกล่องเดิมๆ พอเรา setting มา เราเปิดกล่องมา มันจะขึ้นที่ 72 โวลต์ ส่วนใหญ่ตัวเนี้ย ซึ่งมันจะทำให้เราพอเปิดสวิตช์แล้วเราบิดไม่ได้ แต่นี้บิดได้เพราะผมยังไม่ได้เซต เดี๋ยวผมขอเซตไปก่อนว่าตอนนี้เป็น 48 โวลต์ นะครับ ตอนนี้คือเปิดแล้วแต่บิดคันเร่งไม่ได้ ซึ่งจะเกิดปัญหาทุกคนกับคนที่ซื้อกล่องตัวนี้ไป แล้วก็ ไม่จูนนะครับหรือว่าถ้าจะซื้อกล่องตัวนี้ให้สั่งกับทางร้านก่อนว่าจะใช้แบตกี่โวลต์แนะนำนะครับร้านก็จะปรับให้ใช้มอเตอร์ตัวไหนถ่ายรูปให้ดูรายละเอียดก่อนเดี๋ยวเขาจะจูนคร่าวๆให้นะ จะง่ายกว่านะครับเพราะบางคนยังไม่เคยทำนี่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับส่วนต่อไปก็เป็น กลับมาจูนโวลต์ก่อน เดี๋ยวผมก็จูนที่การต่ำ กล่อง Votol นี่ดีมากสามารถเลือกโวลต์ได้ซึ่ง จริงๆมันทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลก่อนที่ เราจะฮาร์ดแวร์ด้านนอกที่จะมาต่อนะครับ ก็นี่ก่อน หน้าต่อไปก็ยังไม่อธิบายเลยมากอันนี้ก็จะเป็นแอมที่ใช้ peak บ้างแล้วก็ตอนปลายบ้างนะแอมสูงสุดที่จะใช้นะครับ ส่วนไอ้ flux weighting เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ารายละเอียดเดี๋ยวผมจะสอนให้ทีหนึ่งนะครับรายละเอียดยังไม่มีอะไรมากพวกนี้เดี๋ยวสอนให้ทีก็คือถ้าจะดูการตั้งค่าก็ดูของผมไปก่อน นะครับผมก็เปิดรอบไปที่750นะถ้าเราไม่เปิดรอบตัวนี้นะเราก็เคลียร์ออกได้แต่ต้องดูด้วยว่าล้อบางตัวเขาจะไม่ยอมรับรอบสูงนะครับ ส่วนคันเร่งเราตั้งไว้ 70% 80% 100% ด้านหลังจะเป็นกำลัง torque ครับตั้ง100 100 100 ไว้หมดเลยผมเล่นแรงนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ผมใช้ key switch 1 2 3 คือเกียร์ธรรมดาแต่ถ้าผมไม่มีเกียร์ผมสามารถ ปลดมาใช้ตัวนี้แล้วผมก็เลือกเมนูเกียร์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ เหมือนสอนแล้วล่ะ <laughs> ว่าจะกักไว้ก่อน นะครับส่วนอันนี้เป็น soft start อีกเรื่องนึงว่าจะใช้ไม่ใช้นะครับส่วนตัวเลขตัว2ตัวเนี้ยตัว flux whitening กับ flux way เนี่ย เดี๋ยวสอนพร้อมกันใช้พร้อมกันนะครับอันนี้มันต้องมีล้อหลายๆตัวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสอนให้ทีเดียวมันจะง่าย นะครับ ไอตัว pole นี่สำคัญนะสำคัญมากกล่องพังไม่พังส่วนใหญ่ที่อยู่ที่ตัวนี้เพราะบางคนใส่ pole ผิดมากเกินไปในกล่องพังนะฮะ pole เนี่ยคือจำนวน ขดลวดที่พันหาร2นะอันนี้ ผมหาร2ได้26ขดลวดขดแม่เหล็กลูกขดลวดกับแม่เหล็กนะครับ ส่วนเรื่องอันนี้ก็จะเป็นเฟสของมอเตอร์นะ ใส่ผิดก็มอเตอร์ไม่หมุนหรือหมุนถอยหลังนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ส่วนนี้เป็นชนิดของมอเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็น hub motor อันนี้จะเป็น V-type ก็คือมอเตอร์อยู่กลางนะครับ อันนี้ output hall sensor นะ output ก็คือเราจะต่อไปที่ไอตัวไมล์วัดรอบยังไง ส่วนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้นะครับผมก็ไม่ใช้ gen พลังงานกลับผมไม่ได้ gen ผมก็ขีดออกเบรกผมไม่ได้ใช้จริงๆขีดศูนย์ก็ได้นะครับ ก็มาดูที่หน้ามันจะแสดงผลอย่างนี้นะครับ จะค่อนข้างดีหน่อยตอนนี้จะขึ้นปัญหาอะไรบ้าง <laughs> เริ่มโวลต์แล้ว ตอนนี้โวลต์นะ controller fail เดี๋ยวผมขอปิด controller ใหม่ เปิดใหม่ ถ้ามันมีการขึ้น fail ของแต่ละอย่างในนี้ก็คือเกิดปัญหาแต่ละอย่างนะครับ อันนี้จะแสดงผลทุกอย่างเลยนะเริ่มจากรอบนะครับแล้วก็ จำนวนโวลต์ที่มีตอนนี้โวลต์ผมค่อนข้างน้อยจำนวนแอมป์ ที่ใช้โวลต์ยิ่งน้อยจะยิ่งกินแอมป์นะครับแต่ถ้าโวลต์เยอะอย่าง72เราจะสังเกตว่าจะกินแอมป์น้อยถ้าเราใช้ แบตเตอรี่เป็น100โวลต์อย่างเงี้ยแอมป์จะเหลือน้อยมาก นะครับแอมป์จะกินน้อยมากมันจะแลกกันคือก็แต่ถ้านับเป็นจริงก็คือเอาโวลต์คูณแอมป์ก็คือวัตต์นะครับอันนี้คร่าวๆนะส่วนในนี้ช่องเกียร์นะมันจะแสดงผลตอนเรา เกียร์นะครับ เกียร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีล็อกต่างๆเบรกเบิกอะไรเนี่ยแต่เบรกผมต่อไม่ได้เพราะไม่มีชุดไฟ12นะผมเปิดรอบไว้ตอนนี้อยู่ประมาณ700 กว่าๆ750นะแต่นี้ถ้าเรากด boost มันจะ750พอดี กินแอมป์อยู่ที่ 3.8ก็คือถ้าแรงดันมันน้อยมันจะกินแอมป์เยอะนี่แหละคือปัญหานะครับก็เดี๋ยว คร่าวๆเดี๋ยวเราไปลอง test ดูนะครับผมลอง จากฟังเสียงดูแล้วโหเทียบจากกล่องเดิมนี่โอ้โหแตกต่าง อยากเห็นตัวเลข40หน่อยๆนะครับแต่ว่าความรู้สึกแล้วก็ กับล้อ350วัตต์มัน ผมว่ามันแตกต่างกันนิดเดียวมันเห็นผลกันนิดเดียวมันอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักแบตเตอรี่โครงสร้างตัวรถด้วย ซึ่งมันค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยยังไม่อยากสรุปซะก่อนเดี๋ยวขอลองกล่องตัวนี้ลองขี่ นะครับแล้วลองอาจจะลองปรับแต่งอีกนิดหน่อยถ้าปรับแต่งแล้วยังไม่โอเคก็อาจจะต้องทำการเปลี่ยนล้อนะครับเพราะเรายังอยู่ในโหมดของ แบต 48 โวลต์อาจจะลองเปลี่ยนล้อเป็น 800 วัตต์ที่เรามีนะครับแต่ 800 วัตต์เรามันเป็น 72 โวลต์เนาะแต่มันก็สามารถใช้กล่องพวกนี้แหละจูน ให้มีความเร็วสูงขึ้นได้เพราะว่า มันรับกระแสวัตต์รับโวลต์รับจำนวนวัตต์ได้เยอะกว่าหรือว่าอาจจะถ้าจบแล้วจริงๆก็ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมจะโมรถคันนี้ก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับซึ่งตัวเลขที่เห็นน่าจะได้80แน่นอน นะครับถึงแน่นอนถึงแน่นอน นะครับไปลองดูนะฮะ ก็โอเคครับ ก็ยังอยู่ในโหมดแบต 48 โวลต์เดิมๆนะครับ ก็ล้อตัวเดิมมานะครับ ก็ยังอยู่ในโมดูลเดิมอยู่นะครับยกเว้นนะครับเปลี่ยนตัวกล่องเป็นตัว 50 นะครับ EM 50 Votol นะครับ ผมลองและ ค่อนข้างดีนะครับแต่ยังไม่รู้ความเร็วนะ คือต้องรู้ด้วยกันนี่แหละ <laughs> ไปละเมื่อกี้ลองไปวิ่งเล่นดูรอบมันฝนมันตกผมก็เลยรอให้ฝนหยุดตกนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเทสกันดูนะครับ เอาละเรียบร้อย เอาละ จริงๆคันนี้ขับสบายนะ ขับสบายมากผมชอบ มันสังเกตไหม เยอะแบบดึงยึกยึกยึกเลย ตอนนี้ออกตัวแบบ เนี่ยฮะเป็นไงออกตัวปู๊ดเลย เสียงค่อนข้างแตกต่างกับเมื่อวานเลยครับ อ๋อแค่เกียร์หนึ่งก็30กว่าแล้วเห็นเลย นี่เกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ยเกียร์หนึ่งก็ขี่เรื่อยๆนี่ขี่ไม่หมดนะ เกียร์หนึ่งก็โอ้โหถือว่าเร็วเลยอะ บิดแป๊บเดียว30กว่าผมน่าจะจบที่กล่องใบนี้แหละรถรุ่นนี้แบต48นะ ถ้าถามว่ากล่องตัว EM 30ได้ไหมได้นะแต่30จะประหยัดไฟฟ้าแต่ว่า น่าจะออกตัวแรงสู้นี้ไม่ได้โอ้โหนี้ผมชอบเลยนะ ชอบโดนมากโดนอันนี้หนึ่งครับไปแล้วครับ เปลี่ยนเกียร์สองครับ เกียร์สามครับ โอ้โห วิ่งกว่าเมื่อวานเยอะครับ เป็นไปได้อ่ะโอ้โห วิ่งครับวิ่งวิ่ง45แล้วครับ46ครับ โอ้ย48ครับ เฮ้ย50อ่ะ กล่อง EM ใบเดียวนะครับ EM 50ขนาดทางผมไม่ดีนะเนี่ย50กว่าครับ โอ้ถ้าทางลาดยางมี55แน่ครับ8 48 โวลต์ความเร็ว55พระเจ้า โห แรงอย่างที่คิดจริงๆด้วยครับ โอ้เนี่ยฮะโอ้โหแล้วยืดมาก เกือบจะยกล้อได้ครับ โอ้โหแรง ไปต่อเลยครับโดนครับ โอ้โห นะขี่ผมขี่มือเดียวได้อะในความเร็ว50กว่าถือว่ารถมันดีมากนะครับเนี่ย โห40 46ครับ47ครับ โอ้โห48ครับ โอ้ work มาก work มาก work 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 50ครับ นี่ผมขี่มือเดียวสบายเลยนะครับรถเนี่ย โอ้ต้องเบาแล้วครับ นี่แต่ทางสั้นๆนะครับแบต48อุ้ยเหลือเชื่อ เหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อ พีคนี่แตกต่างกับเมื่อวานเยอะมากครับ ตายแล้วโดนแล้วครับ เจอกล่องถูกใจแล้วครับอย่างนี้ต้องกล่องนี้ไปจูนรถไซส์อื่นแล้ววิ่งมาก อีกอย่างหนึ่งครับแบตตัวนี้มันเป็นตัว48นะนี่ขนาดผมลองวิ่งบ้างแล้วนะครับ แบตอาจจะไม่เต็มนะตอนนี้ที่50ฝ่านี่คือแบตไม่เต็มนะผมต้องบอกก่อนนะครับแบตเดิมไม่เต็มนะวิ่งแล้วก็แบตเริ่มมีอุณหภูมิแล้วแหละ นะครับอุ้ยวิ่ง โห อึ้งเลยผม ไม่เคยคิดว่าล้อ500วัตต์นะครับ ที่ติดอยู่เดิมๆที่ตี350วัตต์นะครับกับแบตเตอรี่48โวลต์เดิมๆนะ โห จะวิ่งขนาดนี้ โอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องแพ็คแบตแล้วนะครับ ไม่ต้องทำแบต แป๊บนึงนะ โอ้โห แบตเดิมๆครับ50ฝ่าบ้าไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูความเร็ว นะฮะ โอ้โห 53 คิดดูนะถ้าเป็นลาดยางมี 55 แน่นอนนะครับ ซึ่งใช้งานตอบโจทย์มากความเร็ว 55 เนี่ยผมว่าทุกคนต้องบอกว่าพอเลย 55 เนี่ยพอใช้มาก นะครับ เหลือเฟือแน่นอนนะครับ เหลือเฟือแน่นอน ไปครับ เดี๋ยวไปเจอคลิปใหม่ ผมคิดว่าผมมีอะไรดีๆ เกี่ยวกับการ โมดิฟายจักรยานแม่บ้านแล้วล่ะ แหม 55 เลยนะ แน่นอน เดี๋ยวเจอกันครับ